สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สุหมองสุบอน อีพ่อคา พาเลาะ คือเก่าคือเดิมครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าหยัง ตะกี้ก็เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube เนาะครับเนาะ เคยไปกับหนุ่มอาม กับมาวิน ปัดต่อย อีพอท่องแหล่ <laughs> อาจารย์ทิพย์ครับ พากันรวมกันไปไทยถ้ำถูกหม่องถูกบอน เนาะ ผมก็ไปน้ำเยอะตอนนั้นก็ได้ ไปเบิ่งคอนเทนต์น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นไทยขอโชคขอราภก็เป็นยังบุญยังคุณอยู่เด้ ผู้เพิ่นโชคดี ผู้เพิ่นดวงขึ้นดวงมาวาสนาทรงหนุนคำ บุญคำบุญสู้ เพิ่นก็เป็นรูปได้โชคได้ลาภกันอยู่ลอตเตอรี่ของแนวทางของรัฐบาลก็ได้ เป็นรูปได้เกี่ยวได้ปนอยู่วันทั่วไป เฮ้เออเออแต่ยี่พอค่าพาดรอนี่ โดยมากสิว่าใคร ซื้อหวยครับ ลอตเตอรี่ก็ซื้อ หวยลอตเตอรี่อะไร ก็ซื้อเป็นบางเทียครับโดนๆซื้อทีหนึ่งเพราะว่า ว่าถนัดไปในทางนี้แต่ว่าเป็นคนขอโชคขอลาภ มาแต่ไรแต่ไรเป็นคนชอบไปทางสายนี้วันต่อไป เฮ้เออสายขอโชคขอลาภของรัฐบาลสลากกินแบ่งพี่น้อง ชอบอยู่ ชอบไปขอมาให้หมู่ให้พวกนะครับ อืม บางเทียเพิ่นก็ตอนอแต่แน่นำอยู่เด้ล่ะ เออลอตเตอรี่แต่ละใบสองใบยังเพิ่นก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบครับ บัดนี้ก็ พักบ้าอยู่พักหนึ่งครับบ่ได้ไปขอโชคขอลาภ พอดีอยู่มาหลายปีอาจารย์ทิพย์ หรือว่าปาทิพย์ชาแนลเพิ่นก็เลยมาส่วน ไปไปเฮ็ดช่อง YouTube เบิ่งกันนะเจ้ามักขอโชคขอลาภแบบนี้พะนะ <laughs> อีบ่ค่าก็โอ้ยเนาะคนมักอยู่แล้วเนาะครับ ซ้ำมือถึง ไฟล่ะครับจัดเลย เออเออเอาอยู่เลยพี่น้องไปเลยครับ พาเพิ่นไปหาขอสู่หม่องสู่บ่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยหม่องใดที่เพิ่นซาเพิ่นลือเพิ่นว่า ให้โชคให้ลาภแม่นยำลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งของรัฐบาลนี่ ว่าจะไป กราบไหว้ขอพรจากเพิ่น เอ้ยส่งให้ปรับลดพะนะ มาบ่อยฟังเอ้ยลองเลยพี่น้องเอ้ยว่าทีนี้ลองไปสู่หม่องสู่บอน มาอยู่จักระยะหนึ่งท่านผู้ชม พอดีอาจารย์ทิพย์หรือว่าป่าทิพย์ชาแนล เพิ่นก็เลยแยกตัวเพิ่นออกไป จากที่พอข้าพาเลาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดช่องแต่เพิ่นพุ่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นช่องของเพิ่นเนาะที่พ่อค้าพาเลาะก็เป็นผู้ติดต่อยหอยตามเพิ่นซื่อๆดอกครับเป็นแสไล่มา ให้เพิ่นซื่อๆดอกอ่าความเก่งน่ะก็บ่มีดอกผู้ค้า ปูปูปลาปลางม ฝ่างมหมอกไปน้ำมูซื่อๆดอก เพราะว่าเป็นคนมัก ก็เลยต้องไป ห้ามใจบ่อยู่ ให้กันว่าขอโชคขอลาภ แนวทางของรัฐบาลน่ะแล่นโลด <laughs> เอิ้นกินข้าวก็ว่าแล่นไวปานพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า นี่จะแม่นคนมักแท้ ก็เลย ไปน้ำหมู่พี่น้องเอ้ยไปสู่หม่องสู่บ่อนนั่นล่ะ หลังจากนั้นป้าทิพย์ Channel เพิ่นก็เลยมา อ่าไปแต่เพิ่นครับอีพ่อคา พาเลาะก็เลยเศร้า เนาะครับก็เลยเศร้า ขอโชคขอลาภ บัดที่นี่คิดได้คิดเป็นมาใหม่ คิดอยากจะลองเบิ่งนำเพิ่นซั่นตัว เห็นช่องเพิ่นเฮ็ดได้ดีได้งามเห็นช่องมันเฮ็ดได้สนุกสนาน ท่านผู้ชมก็ติดตามเพิ่นมักติดตามเพิ่นมักคอมเมนต์อยู่อีพ่อคา พาเลาะก็ได้ห้วย ไม่คิดเบิ่งแล้วโอ้หมู่เพิ่นคือมีคนติดตามมีคนชมมันให้ความสนุกสนานลื่นเลงบันเทิงจิตอยู่บ่ บัดทีนี้ ก็เลยมาเว้าผู้เพิ่นเก่งเว้าผู้เพิ่นชำนาญในการทำช่องนะครับ ก็เลยว่าบักหลาเอ้ยเฮ็ดช่องให้อี พ่อคา พาเลาะเบิ่งกันนะช่อง YouTube นี่ล่ะ ให้ไปม่วนไปสนุกนำกันกับหมู่เบิ่งกันนะคนมักแนวนี่ขอโชคขอลาภ นำหมู่กันนะท้าว อืมโบนชำนาญเพิ่นก็เฮ็ดให้ครับก็จังว่าได้มาเป็นช่อง YouTube เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี่ครับคลิปหนึ่ง อ่าอยู่ข้องพระข้องเจ้านี่ล่ะของรักษา เออบอกเก่าเราก็สิเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งท่านผู้ชมพุ่นละนำแน่ อ่าผู้ใดเพิ่น มักชมมักดู อ่าการแสดง อ่า ให้มีความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตเพิ่นก็สิรับชมเนาะครับเนาะผู้ใดเพิ่นมักเว้ามักคุยมักจา อ่าเพิ่นก็อยากฟังเรื่องคุยเรื่องจาเรื่องนั้นเรื่องนี้ อีพ่อค้านี่ แต่ก่อนนี่ก็โอ้ยนะครับเด้หม่นป่าหม่นดงอยู่พอสมควรเด้ เอ่อว่าเจ้าที่เจ้าฐาน ผู้เป็นเจ้าปู่เจ้าย่า อ่าบ้านเฮาก็เอิ้น เจ้าปู่เจ้าย่าเนาะคันศาลศาลบือบ้านแน่ ไปสิครับ อ่าศาลที่ ศาล ปกครองบ้านปกครองเมืองแหน่จังซี่นะครับหม่องใดเพิ่นศักดิ์สิทธิ์หม่องขลังที่เพิ่นซาเพิ่นลือ อาจารย์ใดที่เพิ่นว่าเพิ่นซาเพิ่นลือว่าดังขลังให้โชคให้ลาภทั้ง สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ได้แม่นยำผู้เพิ่นฝันแหน่ ฝันเด่นจังซี่ล่ะครับ ที่พ่อค้าตะกี้ก็ไปนำหมู่อยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มีช่องดอก ไปเป็นแสไล่หมาให้เพิ่นซื่อๆ <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมเว้ยกันว่าแสไล่หมาแล้วหัวหล่อเด้อ เออ ภาษา โบราณครับ เข้าบ้านเฮานี่โอ้ภาษาใหม่ๆนี่คันเขาว่าเขาเอิ้นคนติดตาม นี่ไปเป็นคนติดตาม ไปเป็นผู้อาสา พาหมู่ไปหันไปนี่จังซี่นะ แต่ว่าพ่อค้าพาเลาะเพิ่นเอาคำโบราณเพิ่นว่าไปเป็นแสไล่หมา เออเออป้องกัน พอมีหมู่มีพวก ซะแล้วพี่น้อง แต่ว่าคันไปผู้เดียวกลางค่ำกลางคืน คันขอโชคขอลาภสิมันก็บ่เป็นตาไปเนาะครับเพราะว่า ผีสางนางไม้เพิ่นก็บ่เห็นคนหรอกครับ ตามที่พ่อค้าไปคนเดียวก็ได้แต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ถ่ายบ่บ่มีช่อง YouTube เด้ ไป ไปแบบความชอบแหม ความสมัครใจนะ มัก ทดสอบทดลองไปซั่นน่ะอีพ่อค้าบ่แม่นคนเก่งเด้พี่น้อง แต่เป็นคนอยากลองอยากเห็นซื่อๆอยากรู้ซื่อๆหมู่เพิ่นก็มาชวนอยู่เด้แต่ก่อนมีลูกศิษย์ลูกหาหลายอยู่ ย่างนำก้นก็ได้ เออบ่แม่นสิอะไรว่าย่างนำกันนี่นะ ไปนะครับ ไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ ที่อีพ่อค้าไปหลายหม่องหลายบ่อนนี่ ที่เคยได้โชคได้ลาภนำเพิ่นแต่ก่อนเนาะ บ่ได้ลงช่อง YouTube เด้ไปไปขอธรรมดาเนาะครับเนาะ จำหม่องได้อยู่ครับ มีอยู่หม่องหนึ่ง ที่ผมไป คันสิเว้าพันสิว่าเว้าโพดอยากเว้าให้ฟังเนาะ เป็นสิมเก่าครับ แต่ว่าหม่องสิมเก่านั้น เป็นหม่องที่บ่มีกกกเขาเพิ่นบ่ปลูกข้าวปลูกน้ำใส่ ต้นไม้ก็บ่ใครเกิดหรอกครับที่เป็นเดินอยู่ประมาณจักคันแม่น อ่าเปรียบเทียบใส่ ว่ากว้างยาวส่ำใดนี่สิประมาณตะกร้าหนึ่งพี่น้อง ที่พ่อค้าก็ไปนั่งกับลูกกับหลาน นั่งคราวเดียวแต่ละครับผันใจบ่ออกเลย คล้ายๆกับคนเอามือมาบีบคอนี่แหมท่านผู้ชม ว้ายดิ้นจังไดก็บ่หลุดดิ้นจังไดก็แต่แต่ไหนหน้ามืดบ่เห็นหุง เออบ่เห็นหุง ว่าเฮ็ดจังไดน้อบัดทีนี้วะอีพ่อค้าว่า มันคือเป็นจังซี่วะ ก็ แนวผู้เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้คำ เว้าคำขอขมา มานำ ที่พ่อค้าก็เลยเว้าคำ ขอขมา แก่เจ้าที่อยู่หม่องหัน ที่พ่อค้าก็เลยซื้อไปทางจิตว่า เป็นผู้ใด เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหลวงพ่อ ข่อยเนี่ยเป็นหลวงพ่อปะนะ ตัวว่าหยังว่าซั่น โอ้ยมาขอโชคขอลาภเลยปู่เอ้ยว่าซั่น โอ้ยตัวจะมาขอโชคขอลาภเป็นหยัง มาบ่ถึกมือถึกเว้นเพิ่นว่า ให้มา ก่อนเจ็ดมือที่ผ่านมานี่ เฮาสิมีโชคให้อยู่พะนะ เพิ่นว่านะ แต่ตัวมามือเฮาศูนย์นี่ติล่ะเฮาบ่ให้โชคพะนะ <laughs> ว้ายตาย ผมก็เลยว่าอ้าวบ่มีก็บ่ต้องให้ตัวปู่ผมบอกไปทางจิตเนาะอันนี้บ่แม่นว่าอวดโอ้โอหังเจ้าของเลยพี่น้อง เว้าประสบการณ์สู่ฟังหาเทียบ่ถือหูถือจิตถืออกถือใจขอกราบประท่านอภัยหลายๆเด้ออย่าว่าอีพ่อข้านี่มาเว้าพูดเว้าเกินครับสื่อสารให้ฟังซื่อๆครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ฮู้ให้ฟังซื่อๆ หลังจากนั้นมาเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะเว้าต่อกันเนาะ ผมก็เลยเว้า อิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธยะปัตตวีคงคา พระภูมิเทวาขอขมามิหัง พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตา ผู้ขาขอคารวะเจ้าที่เจ้าฐานเด้อที่ล่วงเกินมาบ่หูเรื่องหูเล่า เฝ้าฟังอยากขอโชคขอลาภก็เลยบ่ได้เกาบ่ได้กระซิบถือขันดอกไม้ สวดพระคาถาขึ้นเลยท่านที่พระคาถาที่อาจารย์บ่ได้มา <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นคาถาเรียกผีเข้าตัว นี่แหละมัน แปลกอยู่หม่องนี้ บ่แม่นคาถา ขอโชคบัดนี้ เป็นคาถาเรียกผีเข้าตัวมาถามเจ้าของบอกเจ้าของถามเจ้าของถาม ในเจ้าของถามกลับไปกลับมาในเจ้าของเอง ซะแล้วละบาดนี้ เออมันละบ่แม่นบัดทีนี้ผมก็มาคิดหน้าคิดหลังห้วย คาถานี่อาจารย์ก็บอกแต่แค่ว่าเป็นคาถามาขอโชคขอลาภ พันบ่ได้แยกออกว่าเป็นคาถาเรียกผีเข้าตัวได้นายบ่ได้ว่าแต่กี้ก็เป็นหนุ่มเนาะครับเนาะ เป็นบ่าวซั่นตัวตอนนั้นก็ได้ เออ ประมาณ เศร้า พอจะออกพรรษาก็สิกแล้วล่ะครับ บวชออกพรรษา ก็สิกออกมาก็เลยได้ไปพ้ออาจารย์เพิ่นก็เลยขอ เรียง อ่า คาถาขอโชคขอลาภเพิ่นมันบ่บอกว่าเป็นคาถาเรียกผีเข้าตัวได้นายเพิ่นบ่บอกว่าถ้าคาถาขอหวย <laughs> ว่าได้สืบสาวเล่าเรียงกับพี่น้องสาวเลย <laughs> ปุ้ยผมว่าว่าแบบโอ้ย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 ไปบักไงพี่น้อง บัดมา เข้าส่งตอนนั้นเนาะเว้าตอนนะครับเข้าส่งผมก็ขอคารวะเพิ่นผมก็ปังขันดงไม้มา ผมยังบ่ทันเห็นหุงเลยครับตอนนั้นย่างออกจากหม่องผมขอขอโชคขอลาภอะไร บ่เห็นหุงท่านผู้ชม บ่จักตะวันตกมันออกเลยมืดตึ๊บ ย่างน้ำมูไปน้ำกันเขาย่างออกก่อนผมย่างน้ำกล ผมก็ ทอง อันผู้เปิ้นว่าคันผีเขาให้ว่าพุทโธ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  <laughs> สาวพุทโธได้ได้ใจแท้แล่แท้แล่ทำกันแท้หน้าครับผม เอ้าสวงออกอีหลีครับวะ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 เลยโอ้พุทโธพุทโธนี่บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ผมยังว่าอยู่ สวงออกสวงออกครับ บาดที่นี่ก็เลยเห็นทิศเห็นทางจำทิศทางเลย บาดที่นี่ ผมก็เลยมา หาลอตเตอรี่ครับ ไปหาลอตเตอรี่ เพิ่นว่าขันมาก่อนเจ็ดมื้อ กูสิให้โชคมึงอยู่พะนะ ขันมาแบบนี้กูศูนย์บานี้กูบ่ให้ดอกอีพ่อค้าพาเลาะ หมู่ไปนำกันบ่มีผู้ใดดอกครับเพราะว่าบ่มีผู้ตีถือว่ามันเพิ่นเว้าเรื่องจริงก็เลยบ่พากันสนใจ อีพ่อค้ามานั่งคิดนอนเคียงอยู่ผู้เดียว บ้า กันว่าเจ็ดมื้อนี่ มันก็เจ็ดมื้อกันว่ากูศูนย์นี่มันจะว่าเป็นศูนย์บ่อีพ่อค้าได้วางสินะ <laughs> สาเหตุมันน่ะ ก็เลยเข้าไปในเมืองครับ <coughs> ไปหาศูนย์เจ็ดไส ก็บ่มีครับ ลอตเตอรี่ก็ได้เขาก็ว่ามีอยู่ อ่าตอนนั้นก็ยังบ่ทัน เฒ่าท่านแก่ปานใดเนาะครับอายุก็บ่ทันได้ถึงสี่สิบปีดอกปานนั้นก็สี่สิบกว่าแน่อยู่ดอกก็บ่แล้วก็ได้หลง เขาว่ามีแต่เจ็ดศูนย์ล่ะพ่อลุงว่าท่าน เออก็เลยไปเอาเจ็ดศูนย์นำเพิ่นครับ บาทที่นี่รัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลสัตว์ออกมาข้างล่างที่ละบาท <laughs> เจ็ดศูนย์ครับเว้าไม่คือไม่ครับประมาณสามสิบกว่าปีแล้วถึงได้จากกันมานี่วันต่อไป นี่ถือว่าท่านถึงดอกอันนี้ผมประมาณได้สิดอก เพราะว่าผมก็เลย เขิงมาแล้วละอายุก็ได้เออเลยเขิงมาแล้วครับผม เออบัดนี้ก็เลยมา ได้สองใบลอตเตอรี่ครับ อันนี้บ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกโชคเลย เพิ่นเว้าปัญหา ผมเพิ่นมา คำนวณในใจก็เลยไปหาที่จริงไปหาศูนย์เจ็ดนั่นแหละครับลอตเตอรี่มันบ่ได้มันบ่มีก็เลยไปได้เจ็ด เมื่อนี้มาเล่าให้ฟังเล่าความเก่าเว้าความหลังให้ฟังพี่น้อง เพราะว่าอีพ่อค้าพาเราะเดี๋ยวนี้ที่เขาไม่เฮ็ดช่อง YouTube เปิดช่องใหม่ครับ ถ้าแต่ผู้ใดอยากติดตามผลบอกผลงาน ก็กดเข้าไปอีพ่อค้าพาเราะเนาะครับ ก็สิเห็น ช่องของอีพ่อค้าพาเราะแล้วก็กดเข้าไปเบิ่งครับมื้อนี้มาเว้าสู่ฟังซะเด้ เพราะว่าเปิดช่องไม่ดีใจนะ เออเออคนมักเนาะครับเนาะมื้อนี้จึงขอฝากพี่ฝากน้องไว้ เป็นกำลังอกกำลังใจให้พ่อค้าพาเราะในเด้อถ้าเทียบบ่ถืออกถือใจในการเว้าการคุย ก็ขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมหลายๆสู่หม่องสู่บอนครับผม อ่าเป็นคนอ่าเว้าว่าใครเก่งดอกพี่น้อง ปูปูปลาปลาไปน้ำมูไปสั่นแหละครับ เพราะว่าคนมักเนาะเอาไปอยู่เนาะครับเนาะอ่าปล่อยไป อ่ามักไปทางไหนผ่านไปครับหัวใจฟ้าไฟโลดสุดหม่องเศร้าเองมื้อนี้ก็ขอคำว่าเอวังก็มีด้วยประกันเลยท่านี้สวัสดีครับผม